แจกสูตรโอเลี้ยงชงเหยือกแบบรินขายค่ะ ต้นทุนแค่ 17 บาทเองกำไรดีมากค่ะ สูตรนี้จะได้น้ำโอเลี้ยง 1,600 ml ค่ะ กด save สูตรไปได้เลยนะ ถ้าใครอยากทำมากกว่านั้นให้คูณสูตรเข้าไปได้เลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายจริงๆ ไปทำกันเลย ตักผงกาแฟโบราณ 100 กรัม ถ้าใครไม่มีเครื่องชั่งพี่เจเทียบเป็นช้อนกินข้าวให้นะ ตักไปเลย 7 ช้อนค่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ให้เราเทน้ำร้อนจัดลงไป 1,500 ml เคล็ดลับคือน้ำต้องร้อนนะ ปิดฝาทิ้งไว้ 7 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วเราก็เปิดฝาออกค่ะ กรองน้ำกาแฟผ่านถุงกรองไปมา 3-4 รอบ น้ำกาแฟจะมีสีดำเข้ม ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เอาช้อนด้ามยาวหมุนถุงกรองบีบน้ำกาแฟออกจนหมด ถ้าใครมีครีมคีบอาหารใช้ครีมคีบก็ได้ค่ะ ใช้น้ำตาลทรายขาว 200 กรัม เทียบเป็นช้อนกินข้าวให้ได้ 14 ช้อนสำหรับคนไม่มีเครื่องชั่งนะ ให้ใส่น้ำตาลลงไปตอนที่น้ำกาแฟยังร้อนอยู่ค่ะ จะทำให้ละลายง่าย แล้วก็คนจนน้ำตาลละลายหมด ปิดฝาแล้วเราก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้ 1 คืนค่ะ จะเข้มข้นมากขึ้น วันต่อมาให้เราคนให้ทั่วๆ ก่อนที่เราจะรินขายค่ะสำหรับเหยือกนี้จะได้น้ำโอเลี้ยง 1,600 ml ต้นทุน 17 บาทถูกมากเลยนะคะ เอามารินขายใส่แก้ว 22 ออนได้ 7 แก้ว แก้ว 16 ออนได้ 8 แก้ว แก้ว 12 ออนได้ 14 แก้วกินกับน้ำแข็งอร่อยเลยค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ